เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องนี้ได้ง่ายๆโดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนผมเพิ่มเติมก็สามารถกด Super Thanks ได้เลยนะครับ ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ ในวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Character Profile อีกครั้ง ซึ่งในรอบนี้ก็จะเป็นซีรีส์ New Year สองพันยี่สิบสาม คนสุดท้ายแล้ว แล้วก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดี เหลือเพียงหนึ่งคนที่จะอยู่ในรายการนั้นก็คือสาวน้อยตีนผีแห่งชมรมชิมอาหารจุนโกะ Akashi Junko สาวน้อยรูปร่างเล็กที่เป็นนักเรียนปีหนึ่งของสถาบันเกเฮนาเธอเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สังกัดปัจจุบันของน้องอยู่ที่ชมรมชิมอาหาร ในส่วนของผู้ให้เสียงพากย์น้องจุนโกะนั้นก็คือคุณคาเนโมโตะฮิซาโกะซึ่งเป็นที่รู้จักกันในผู้ให้เสียงพากย์ของอิปซิลอนจากอยากเป็นเทพในเงา หรือมิซุโนะอามิในเซเลอร์มูน จุนโกะนั้นเป็นน้องนุชคนสุดท้ายของชมรมชิมอาหาร เนื่องจากตัวน้องเนี่ยอายุน้อยที่สุดเลย แถมก็ยังเป็นเด็กปีหนึ่งเพียงคนเดียวในชมรมนี้ด้วย ในส่วนของความสูงน้องจุนโกะสูงเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เซนติเมตร ซึ่งก็นับว่าเป็นเด็กที่ตัวเล็กพอสมควร ในส่วนอัตลักษณ์ต่างๆของตัวจุนโกะ จุนโกะนะมีลักษณะทางกายภาพที่มีอัตลักษณ์ของเด็กเกเฮน่าหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปีก เขาปีศาจ หรือว่าหูที่แหลม ด้านลักษณะนิสัย จุนโกะเป็นสาวน้อยที่มีรูปร่างเล็กที่มีความหัวร้อนและขี้วีน ขี้รำคาญ รวมถึงมีความปากไม่ตรงกับใจ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ครบองค์ประกอบความซินเดอเรลล่เลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตี้ย แบน ซึน หรือแม้กระทั่งหัวแดงซึนสามเท่าก็ตาม นิสัยของจุนโกะนั้นเป็นเด็กที่ค่อนข้างหวงของกิน แต่ก็เป็นคนที่รู้จักบุญคุณคน เธอมีความแสบสไตล์เด็กเกนาที่ไม่ว่าจะเป็นการแอบอู้งานหรือกระทำอะไรบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งเรื่องร้ายๆของน้องแกเนี่ยหากเทียบกับรุ่นพี่ๆแล้วน้องแกดูน่ารักไปเลย ในส่วนความชอบของจุนโกะ จุนโกะนั้นชอบเรื่องการชิมอาหารเหมือนรุ่นพี่ของเธอเลย แต่ด้วยรูปร่างที่เล็ก น้องแกก็เลยมีความจุของกระเพาะที่เล็กกว่าพี่ๆ และนี่เป็นสิ่งที่เจ้าตัวไม่ค่อยจะสบอารมณ์สักเท่าไหร่ น้องจุนโกะนั้นจัดอยู่ในกลุ่มนักชิมที่ค่อนข้างหัวสูง เธอทั้งชื่นชอบและอยากทานของหรูๆอย่างมาก ซึ่งมันสวนทางกับรายได้ของน้องที่ค่อนข้างต่ำ และนั่นทำให้น้องแกต้องไปหางานพาร์ทไทม์ทำ ณ ปัจจุบันนั้นน้องจุนโกะเลือกทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านขนมแห่งหนึ่งซึ่งเป็นร้านดัง ในส่วนสาเหตุที่น้องเลือกทำงานร้านขนมแห่งนี้นั่นก็เพราะว่าร้านขนมที่น้องสังกัดอยู่นั้นไม่มีนโยบายนำของเก่ามาขายในวันต่อมา ดังนั้นขนมที่เหลือนั้นพนักงานจึงสามารถนำกลับไปทานที่บ้านได้ ซึ่งตรงนี้นี่แหละคือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของน้องจุนโกะ ตัวน้องจุนโกะนั้นเหมือนขั้วตรงกันข้ามกับฮารุนะ กล่าวก็คือเธอมีความอยากอาหารที่สูง แต่มีกระเพาะที่เล็ก นั่นเลยทำให้เธอรู้สึกเสียเปรียบเวลาที่ไปทานอาหารบุฟเฟ่กับเพื่อนๆ และนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้น้องแกหาวิธีเพิ่มขนาดกระเพาะโดยการกินสาหร่ายทะเลอบแห้ง เหตุผลนั้นก็คือมันอมน้ำได้ดีและช่วยให้อิ่มท้อง และยังสามารถขยายขนาดในท้องได้อีก คำเตือนสิ่งที่กล่าวมานั้นเป็นอันตรายและสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์อย่างแท้จริง กรุณาอย่าหาทำ เพราะคุณอาจจะฝันร้ายเกี่ยวกับการกินสาหร่ายทะเลไปอีกยาวนานเลยทีเดียว ก็เตือนแล้วนะครับ ซึ่งอีหนูที่ชื่อว่าจุนโกะเนี่ยทำเรื่องแบบนั้นไปจริงๆ แต่โดยการยัดสาหร่ายทะเลบวกน้ำเข้าไปปริมาณมากๆ ผลที่ปรากฏออกมาก็คือน้องแกอ้วกแตก ในเรื่องฝีมือการต่อสู้ น้องจุนโกะเนี่ยจัดว่าเป็นคนที่มีฝีมือการต่อสู้ในระดับที่พอใช้ได้เลยทีเดียว แต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมของน้องแกก็ไม่ใช่เรื่องการต่อสู้ แต่เป็นเรื่องฝีเท้า ในเนื้อหาอีเวนต์ส่วน Halo Face นั้น เราจะเห็นว่าน้องแกได้หัวทิ่มในการวิ่งผลัดไม้สุดท้าย แต่ตัวน้องแกกลับสับตีนแตกพลิกกลับมาเอาชนะได้ ซึ่งนั่นก็เป็นการการันตีเกี่ยวกับฝีเท้าของน้องแกได้ดีมาก แต่ความยอดเยี่ยมเหล่านั้น หากอยากจะสัมผัสกับตา คุณคงต้องหาอาหารโปรดของน้องแกมาล่อ หรือไม่ก็รอให้น้องแกสับตีนแตกเพื่อหนีตายก่อนละนะ ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของน้องจุนโกะก็คือ น้องแกเนี่ยเป็นคนที่ดวงค่อนข้างบอด เอาจริงๆแก๊งดวงบอดส่วนใหญ่ก็ต้องไว้ผมทรงนี้กันเกือบทุกคนเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ซวยหมดทุกคน แต่ทรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคนดวงกุดสูงเวอร์ กลับมาเข้าเรื่องหน่อย ตัวน้องจุนโกะเนี่ยเป็นคนที่ดวงไม่ดีโดยเฉพาะเรื่องอาหารแล้วนับว่าตัวเธอนั้นดวงบอดเป็นพิเศษเลยล่ะ สำหรับคนทั่วไปแล้วนี่ถือว่าเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับเด็กที่ชอบกินอย่างเธอเนี่ย เจ้าตัวไม่โอเคอย่างแน่นอน ตัวอย่างก็เช่น น้องแกหาเวลาว่างไปกินร้านบุฟเฟ่ที่ตัวเองชอบได้ แต่ร้านดันปิดซะวันนั้น หรือจะเป็นตอนกินดังโงของโปรดและดันเผลอทำร่วงตกพื้นบ้างละ พยายามเดินชิมข้าวกล่อง แต่ก็โดนคนชนจนข้าวกล่องร่วงตกพื้นบ้างละ ซึ่งหลายๆอย่างก็มาจากพฤติกรรมที่ชอบเดินกินของน้องแกเอง ว่ากันว่าความซวยของน้องแกถึงขั้นมีข่าวลือว่าน้องแกติดคำสาปที่ทำให้ไม่สามารถกินของที่ตัวเองชอบได้เลยทีเดียว ทางด้านอาวุธประจำตัวจุนโกะใช้ Assault Rifle รุ่น เอส ที จี สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมที่ผลิตในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ในส่วนการใช้สกิล อี เอ็กซ์ ของน้องแกเราจะเห็นว่าน้องแกสามารถถือได้สองกระบอกพร้อมกันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นการการันตีความแข็งแกร่งของตัวน้องได้ดีเลยทีเดียว น้องจุนโกะนั้นจะมีสมุดบันทึกอยู่เล่มหนึ่ง ซึ่งมันเป็นสมุดบันทึกพิเศษที่น้องจุนโกะใช้เก็บบันทึกร้านอาหารที่เธอไปเยี่ยมชม และก็มีการให้คะแนนรีวิวเอาไว้ด้วย ในส่วนของความสัมพันธ์ของเธอส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวข้องกับชมรมชิมอาหารเกือบทั้งนั้น โดยหากจะพูดถึงความสัมพันธ์ของเธอกับคนอื่นๆก็จะมีดังนี้ ฮารุนะสำหรับฮารุนะนั้นน้องจุนโกะก็รู้อยู่ว่าตัวฮารุนะนั้นเก่ง แต่เธอก็ไม่ค่อยเข้าใจตรรกะของฮารุนะ เพราะตรรกะของฮารุนะนั้นคือชอบพาตัวไปอยู่ในที่ที่มันเสี่ยงอันตราย แถมฮารุนะยังเป็นประเภทที่ว่าอธิบายทุกอย่างไม่ค่อยจะครบซะด้วย เช่น หากเธอบอกว่าเธออยากจะกินซาซิมิ มันอาจจะไม่ใช่การกินซาซิมิเพลินๆบนร้านที่แสนหรูหรา แต่อาจจะเป็นการไปล่าปลาสุดอันตรายเพื่อมาลิ้มลองในฐานะซาซิมิ หรือไม่ก็จะเป็นการปล้นปลาที่ไหนสักแห่งเพื่อเอามาทำเป็นซาซิมิก็เป็นได้ แต่ท้ายสุดน้องแกก็ไม่สามารถอดทนต่อความอยากอาหารอันเปี่ยมล้นของตัวเองได้ ซึ่งตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าน้องโทษฮารุนะได้ไม่เต็มปากหรอกจ้า สำหรับอาคาริบอกตรงๆเลยว่าน่าจะเป็นคนที่น้องจุนโกะอิจฉามากที่สุดแล้ว ก็เพราะว่าอาคารินั้นเป็นสาวที่มีกระเพาะระดับแบล็คโฮลแน่นอนว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ร้านบุฟเฟ่ต่างๆต้องหวาดกลัวเธอ และหากถามว่าความหิวกระหายของอาคารินั้นมันอยู่ในระดับไหน ต้องบอกเลยว่าคนอย่างอาคาริสามารถยัดทุกอย่างที่เธอชื่นชอบลงท้องไปได้ในปริมาณที่มหาศาล ซึ่งมันมากซะจนร้านบุฟเฟ่ทั้งหลายเจ๊ง ในส่วนของอิซุมิ อันนี้เป็นรุ่นพี่ของน้องเหมือนกัน แต่ว่าตัวน้องเนี่ยไม่ได้ให้ความเคารพสักเท่าไหร่ อันนี้บอกตรงๆเลยนะว่าน้องแกไม่ได้รู้สึกอิจฉาอิซุมิแม้แต่นิดเดียว ถ้าพูดให้ถูกก็คืออิซุมินั้นคือสิ่งมีชีวิตที่จุนโกะไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าตัวเธอคืออะไรกันแน่ ที่แน่ๆก็คือความอยากอาหารของอิซุมินั้นน่ากลัวก็จริง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือ เธอสามารถกินอะไรก็ได้ แม้ว่านั่นจะไม่ใช่อาหารก็ตามที ตัวอย่างเช่น ยาสีฟัน สบู่ แชมพู อาหารสัตว์ หรือแม้กระทั่งอาหารที่จูริทำก็ไม่สามารถทำให้อิซุมิล้มป่วยได้ ซึ่งนี่ก็คือความน่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งของอิซุมิ ในส่วนของความสัมพันธ์ของเซนเซ ความสัมพันธ์ของเรากับจุนโกะนั้น ตามความรู้สึกส่วนตัวก็เหมือนกับพี่ชายกับน้องสาวซะมากกว่าที่จะเป็นศิษย์กับอาจารย์เสียด้วยซ้ำไป ตัวเซนเซน่ะมันมีนิสัยที่ชอบแกล้งอยู่เป็นทุนเดิม ในขณะเดียวกันการตอบสนองของน้องจุนโกะเองก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน ซึ่งเอาจริงๆแล้วอากัปกิริยาของน้องจุนโกะเนี่ยมันก็กระตุ้นความอยากแกล้งจริงๆนะ จุนโกะนั้นมักจะแสดงอาการโมโหเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอาย ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่มองออกได้ไม่ยาก แต่ในส่วนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือนิสัยการกินของเจ้าตัวที่ออกจะ challenge ตัวเองมากเกินไปหน่อย ตัวอย่างก็เช่น เดินซื้ออาหารกินรายทางอย่างไม่ยั้งจนเกิดอาการท้องอืด หรือแม้กระทั่งพยายามเพิ่มขีดจำกัดของการกินโดยการพยายามกินอะไรบางอย่างที่ขยายในท้องได้เพื่อให้กระเพาะขยายตัว แต่ที่น่าห่วงที่สุดก็คือเรื่องเงินของน้อง ซึ่งน้องแกก็จัดว่าเป็นคนที่จัดหนักจัดเต็มกับเรื่องกินจนต้องทำงานพาร์ทไทม์ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับน้องจุนโกะ นอกจากเนื้อเรื่องส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับการชิมแล้วตัวน้องแกเนี่ยจะมีบทบาทที่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เราจะเจอน้องในฐานะตัวละครสมทบที่เป็นสมาชิกของชมรมชิมอาหารมากกว่าที่จะเป็นตัวเมนของเรื่อง แต่ถ้าหากเป็นเนื้อเรื่องส่วนที่ผมชอบมากที่สุดก็จะเป็นเรื่องอาหารปลอมซึ่งมันมีอยู่ในเนื้อหาส่วนตัวของน้องแก ซึ่งเป็นเรื่องราวสุดเพี้ยนของนักชิมตัวน้อยที่พยายามสร้างเมนูหรูจากของที่หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ต จากที่เล่ามาตั้งแต่ต้นนั้นเพื่อนๆจะรู้อยู่แล้วว่า Akashi Junko นั้นเป็นนักชิมที่มีฐานะค่อนข้างยากจน เพราะฉะนั้นการแสวงหารสชาติใหม่ๆของเธอนั้น มันก็มีบางที่ต้องหาอย่างอื่นทดแทนจากสิ่งที่พอซื้อได้ ซึ่งนั่นก็คือน้องพยายามสร้างรสชาติจากองค์ความรู้ที่ได้มาจากอินเทอร์เน็ตนั่นเอง โอ้ไม่นะ อินเทอร์เน็ตอีกแล้วเหรอ มันจะรอดไหมเนี่ย ซึ่งถึงจะเป็นการปลอมรสชาติวัตถุดิบ แต่น้องแกจริงจังกับเรื่องนี้มาก กระทั่งชวนเรามาร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกัน ซึ่งเมนูที่น้องจะปลอมนี่ก็แพงๆทั้งนั้น แต่ว่ามันเป็นของปลอมอะนะ ไม่ว่าจะเป็นไข่หอยเมฆทะเลปลอมที่ทำจากพุดดิ้งที่หยอดซอสถั่วเหลืองลงไป หรือซาซิมิทูน่าปลอมที่ทำจากอะโวคาโดหยอดซอสถั่วเหลืองลงไป เออ น้องเป็นอะไรกับซอสถั่วเหลืองปะเนี่ย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ได้เป็นความจริงเลย อาหารพวกนี้มันมีรสชาติที่โคตรจะแปลก แปลกชนิดที่ว่าน้องจุนโกะมั่นใจแน่ๆว่าในโลกใบนี้นั้นมีเพียงอิซุมิเท่านั้นที่กินได้ และผลจากการทดลองของนักชิมยาจกผู้นี้ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ซึ่งถ้าจะสะกิดแผลให้มันเวอร์ออกมาสักนิดหนึ่งคุณก็แค่ถามกับน้องแกว่า เอาเงินที่ซื้อของทดลองพวกนี้ไปหาอะไรกินที่มันเป็นเรื่องเป็นราวมันจะดีกว่าหรือเปล่า และก็แน่นอนว่าน้องแกลืมคำนวณเรื่องนี้ไปเลย และหลังจากการคำนวณราคาวัตถุดิบที่ซื้อมา น้องจุนโกะก็ได้พบความจริงที่แสนโหดร้ายของโลกใบนี้ว่า สิ่งที่เธอทำมานั้นมันไร้สาระสิ้นดี มันแพงกว่าเดินเข้าไปร้านซูชิหรู เพื่อไปซื้ออาหารกินเสียอีก โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องราวของน้องจุนโกะ สาวน้อยตีนผีแห่งชมรมชิมอาหารเอาไว้เท่านี้แหละครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอะไรอยากจะแนะนำหรือติชมก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่ช่องด้านล่างได้เลยนะครับ แต่ก็ขอแบบสุภาพนะครับ ในส่วนของ คาแรคเตอร์โปรไฟล์ในรอบถัดไปก็จะเป็นของคาริน เมดสาวช็อกโก้แห่งชมรมเมด ซี แอนด์ ซี เอาไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ